เครื่องมือแบบไหนดีครับ
มันดูสว่างใช้งานในบ้านครับ
ใช้งานในบ้านทั่วไปเนาะ
มันเจาะได้ทั้งปูนทั้งไม้เลยครับ
ใช่ครับเขาเรียกสว่าน3ระบบก็ได้
ตัวนี้เป็นไร้สายเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไร้สายครับมันก็จะเป็นในระดับของเจาะฝังพุกเวลาแขวนรูปหรือว่าแขวนเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็จะใช้ในระดับ 6-7 มิล
แล้วแบตตัวนี้มันใช้กับพวกพัดลมพวกอะไรใช้ด้วยกัน
ใช่ ใช้ได้ครับแต่ว่าต้องบอกว่าตัวเริ่มต้นแบบ2แอมป์เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้บางรายการถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า performance ของมันจะได้อยู่ที่ประมาณ 95% แล้วก็ระยะเวลาในการใช้มันอาจจะน้อยมาก
แล้วของพี่อะบางทีอยากหาไปเจาะรูปอะ
เนี่ยใช้นี่ได้
แบบแขวนรูปเพราะกับไม้ก็ได้
ถูกต้อง
ต้องเปลี่ยนหัวเนาะ
จริงๆต้องเปลี่ยนดอกคือดอกมันก็แยกไปว่าเป็นดอกเจาะเหล็กดอกเจาะไม้ดอกเจาะปูนเราอาจจะลองไปทำการบ้านดูก็ได้ว่าถ้าเจาะปูนใส่พุกแขวนรูปเนี่ยมันก็จะใช้อยู่ประมาณดอก 6.5 มิลหรือว่า 7 มิลอะไรประมาณนี้ครับทีนี้เขาเรียกสว่าน3ระบบหรือว่าสว่านกระแทกมันจะมีโหมดขันสกรูก็สามารถจะปรับพัดหรือ torque ตรงนี้ได้ มันก็จะตัดการทำงานเมื่อถึงค่า torque ที่เราตั้งเอาไว้ยิ่ง torque เยอะแรงบิดมันก็จะตัดมันก็เยอะขึ้นไอ้ค่า torque ตรงนี้ไม่ได้มีผลต่อโหมดเจาะธรรมดาหรือว่าโหมดเจาะปูนมันจะช่วยให้เราขันสกรูได้เท่าๆกันทุกเบอร์แล้วก็ช่วยถนอมหัวสกรูด้วยบางทีแรงบิดมันเยอะกว่ามันก็จะทำให้หัวสกรูรูดได้ส่วนอันที่2จะเป็นโหมดเจาะธรรมดาเอาไว้เจาะไม้เจาะเหล็กหรือว่าเจาะกระเบื้องอะไรพวกนี้จะไม่ใช้โหมดกระแทกส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโหมดเจาะกระแทกก็คือเอาไว้เจาะปูน
มันนี้มีตัวหัวให้ด้วยไหมครับ
มีให้นิดหน่อยพื้นฐาน